สวัสดีค่ะ น้องๆ หนูๆ ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับอนุพันธ์กันบ้างนะคะ ปัญหาของเราวันนี้นะคะ เขาต้องการหาอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f ที่ x เป็น 3 โดยกำหนดมาให้ว่า f(x) เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ f ของ gx ไม่งงนะคะ มันมี f อยู่ 2 แบบนะ มี f ตัวใหญ่นะคะกับ f ตัวเล็กนะคะ เขากำหนดให้ว่าฟังก์ชัน f ตัวใหญ่ x เนี่ยมันก็เป็นฟังก์ชันประกอบนะคะ ก็คือ f ของ gx หรือ fog นั่นเองนะคะ และก็กำหนดมาให้อีกว่าเจ้า gx เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ x คูณอยู่กับฟังก์ชัน fx นะคะ g3 มีค่าเป็น 2 f2 มีค่าเป็น 4 g prime 3มีค่าเป็น 7 นะคะ แล้วก็ g prime 2มีค่าเป็น 6 นะคะ วิธีการที่เราจะแก้ปัญหาสำหรับข้อนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาติดตามรับชมได้จากคลิปนี้เลยค่ะ เนื่องจากเขาต้องการอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f นะคะที่ x เป็น 3 เราก็จะเริ่มต้นจากสิ่งที่เรารู้ก็คือเริ่มต้นจากฟังก์ชัน f(x) นะคะ เราจะหยิบเอาเจ้าตัวนี้มาหาอนุพันธ์นะคะ แต่เพื่อให้ง่ายต่อการมองนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการมองเราขออนุญาตแบบนี้นะคะ ก็คือกำหนดตัวแปรขึ้นมาใหม่นะคะ สมมุติให้ตัวแปร u เนี่ยคือฟังก์ชัน gx นะคะ ถ้าเราให้ u เท่ากับฟังก์ชัน gx นะคะ เราก็จะได้ว่าเจ้าฟังก์ชัน f(x) ตัวนี้มันก็จะมีค่าเท่ากับ f ของ u นะคะ จากนั้นเราก็นำมาหาอนุพันธ์ทั้งสองข้างนะคะ เราก็จะได้เป็นอนุพันธ์ของฟังก์ชัน f(x) เทียบกับ x นะคะ จะมีค่าเท่ากับอนุพันธ์ของฟังก์ชัน fu เทียบกับ x นะคะ ทีนี้เนื่องจากฟังก์ชันของเราเนี่ยนะคะ ตัวแปรต้นของฟังก์ชัน f มันคือ u แต่เราต้องการหาอนุพันธ์เทียบกับ x แบบนี้เราจะหาตรงๆยังไม่ได้นะคะ สิ่งที่เราจะหยิบมาใช้นะคะก็คือกฎลูกโซ่นะคะ โดยการที่เราจะเอาเจ้าฟังก์ชัน f ตัวนี้ไปหาอนุพันธ์เทียบกับฟังก์ชัน u นะคะ แล้วก็คูณด้วยอนุพันธ์ของฟังก์ชัน u เทียบกับ x นะคะ นี่ก็คือกฎลูกโซ่หรือว่า chain rule นะคะ ทีนี้ ถ้าเราไม่เขียนสัญลักษณ์ที่อยู่ในรูปของ d by dx แบบนี้นะคะ เราก็สามารถเขียนสัญลักษณ์ได้อีกแบบหนึ่ง เจ้าอนุพันธ์ของ f เทียบกับ x ตัวนี้มันก็คืออะไรคะ มันก็คือ f prime x แบบนี้ถูกไหมคะ ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะ อนุพันธ์ของฟังก์ชัน f เทียบกับ u มันก็คือ f prime u นะคะ ทีนี้ u ของเราคืออะไร u ของเราคือ gx เพราะฉะนั้นอนุพันธ์ของ u เทียบกับ x มันก็คือ g prime x นะคะ แต่เนื่องจาก u ของเราคือ gx เราก็สามารถแทน u ด้วย gx ลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ในบรรทัดต่อไป ก็จะกลายเป็น f prime x นะคะ จะเท่ากับ f prime u คูณกับ g prime x จากนั้นโจทย์ต้องการอะไรคะ โจทย์ต้องการ f prime 3 แสดงว่าอะไร แสดงว่าเราจะต้องแทนที่ x ด้วย 3 เพราะฉะนั้นตรงไหนมี x เราก็แทนที่ 3 ลงไปตัวนี้ก็แทนด้วย 3 แต่เอ๊ะ อันนี้ไม่เห็นมี x เลย อย่าลืมนะ u มันคือ gx นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อ u เป็น gx มันก็จะกลายเป็น g 3 นะคะ เราก็จะแทนได้ออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็คือ f prime 3 จะเท่ากับ f prime ของ g 3 คูณกับ g prime 3 ทีนี้ เราทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว เราลองเหลือบ มองขึ้นไปในส่วนที่เขากำหนดให้สักนิดนะคะ g 3 เขาให้มาไหม เราพบว่าเขาให้มาแล้วค่ะ อยู่ตรงนี้นะ g 3 มีค่าเป็น 2 นะคะ g prime 3 ให้มาไหมให้มา g prime 3 คือ 7 นะคะ เราก็แทนสิ่งที่เรารู้ลงไป เราก็จะได้ว่า f prime 3 ก็จะมีค่าเท่ากับ f prime 2 คูณกับ 7 ติดปัญหาต่อไปก็คือ เจ้าตัวนี้ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะคะ เราก็ลองมาดูว่า เอ๊ะ อะไรที่มันจะเกี่ยวข้องกับเจ้า f ตัวเล็กนะคะ อนุพันธ์ของ f ที่ x เป็น 2 นะคะ เราก็มาดูนี่นะคะ เห็นไหมนี่เขาให้มานะคะ gx เท่ากับ x คูณกับ fx นั้นเราก็หยิบเอาสิ่งที่เขากำหนดให้ตรงนี้นะคะ มาหาอนุพันธ์เทียบกับ x เข้าไป 2 ข้าง หาอนุพันธ์เทียบกับ x 2 ข้างนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ก็สามารถเขียนสัญลักษณ์ได้อีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ d by dx ของ gx ตัวเนี้ยนะคะ เราสามารถเขียนสัญลักษณ์ได้อีกแบบหนึ่งก็คือ g prime x นะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้อนุพันธ์ของ x คูณกับ fx เทียบกับ x นะคะ เราก็ต้องใช้อนุพันธ์ผลคูณนะคะ มันก็จะกลายเป็นหน้าคูณกับอนุพันธ์ตัวหลังนะคะ แล้วก็บวกกับหลังคูณกับอนุพันธ์ตัวหน้านะคะ ทีนี้เจ้าอนุพันธ์ของ f เทียบกับ x หรือ dfx by dx เราเขียนได้อีกรูปหนึ่งคือ f prime x นะคะ ส่วนเจ้า dx by dx ตัวนี้มันมีค่าเป็น 1 เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ในบรรทัดต่อไปก็คือ ตัวนี้นะคะ g prime x ก็จะเท่ากับ x คูณกับ f prime x บวกกับ fx นะคะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องการคืออะไรนะย้อนกลับมาดูตรงนี้เราต้องการ f prime 2 แสดงว่าตอนนี้ถ้าเราแทนที่ x ด้วย 2 ตรงนี้เราจะได้ f prime 2 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงไหนมี x ตรงไหนมี x เราก็แทนด้วย 2 ลงไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือ g prime 2 จะเท่ากับ 2 คูณกับ f prime 2 บวกกับ f 2 ทีนี้มันจะทำยังไงต่อนะคะ เราก็มาดูค่ะ g prime 2 โจทย์ให้มาเห็นไหม g prime 2 คือ 6 เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าตัวนี้คือ 6 นะ เท่ากับ 2 คูณกับ f prime 2 คือสิ่งที่เรายังไม่รู้นะคะ f 2 โจทย์ให้มาว่ามันคือ 4 เพราะนั้นเราก็ได้ในบรรทัดต่อไปก็คือ 6 เท่ากับ 2 คูณกับ f prime 2 บวกกับ 4 จากนั้นเราต้องการ f prime 2 ใช่ไหมคะ ว่า f prime 2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็ทำการย้ายข้างนะคะ แก้สมการนะคะ ก็เอาบวก 4 นะคะ มาอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นลบ 4 นะคะ 2 ไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นหารด้วย 2 6 ลบ 4 ก็คือ 2 2 หาร 2 ก็คือ 1 เพราะนั้นเราก็จะได้ว่า f prime 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 6 ลบ 4 ส่วน 2 หรือเท่ากับ 1 และเราก็นำสิ่งที่เราหาได้ตรงนี้แทนกลับลงมาตรงนี้เพื่อหาว่า f prime 3 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ เราก็จะได้คำตอบว่า f prime 3 ก็จะมีค่าเท่ากับ 1 คูณกับ 7 หรือว่าก็คือ 7 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นปัญหานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอนุพันธ์นะคะ โดยมีเรื่องของกฎลูกโซ่เนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ หวังว่าตัวอย่างนี้นะคะก็คงจะเป็นประโยชน์นะคะกับน้องๆหนูๆที่กำลังศึกษาในเรื่องของอนุพันธ์ไม่มากก็น้อยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าหากชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ที่ช่อง NuPenDekDee นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ